สมิติวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตสุติวันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกาโมวิปุลาสมิติวนัง อิเจเตโส
บทที่หก
ละ สหัสสายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตสุติวันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกาโมภิปุนังสมติวนัง
บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสา รัตนะตยธัมมิกา เตชะประสิทธิปสีเทวา
เวสามิตาติสหัสสายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตสุติวันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกาโมภิปุนังสมติวนัง
นารายปรเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทา จะจตุโลกาคัมภี รักกาสมุตตาภูตุง
กุมพิโรราชะ
คังคาจะสพรหมชัยยะประสิทธิภวันตุเต
สะนิเวสนังปิโยโลกตะสหัสสังยะขานังปยิทุปาสติ
ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาที ชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิ
กุมพิโรยะ โกโสปัสสะสมิติวนัง
ไรใสเสนะเมรุราช
ปุริมัจจะ
พลนรชี
สังราชาทัตต
ชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคี
ปา คันธัมพานังอธิปติมหาราชายะ
ปีศาจจะภูตะกาลี
โส ปุตาปิตันสะ
ชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโรคี
ทะนามามหันทลาอิทิมันโตสุติวันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกุนัง
ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขาสาตรา
จะทิสังราชาวิรูโหตัปปะ
ชัยยะชัยยะจัมปาทิ นาคะ
กุมทัปปานัง
กุลคันถก
ปติมหาราชายะสันติโส
ชัยยะชัยยะคัจคนณตุรง
ปิตันสะ
สุกระภุชงสีหพยัคฆทีปา
โวอิทะนามามหันทลาอิทิมันโตสุติวันโต
ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตา
ยะสันสิโนโมทมานาภิกาโมภิกุนังสมติ
ชิตาชิตะเสนารีปุณณสุทธีนรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณี
ทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสันติโส
ตะเลสทาสุชัย ยา
ปุตตาปิตันสะพะโวอิทะนามาหันทลาอิทิมันโตสุติวันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน
ชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทา ชัยยะชัยยะมังกราชดัญญาภวะ
โมทมานาภิกาโมภิกุนังสมติวนัง
เค ชัยยะชัยยะว
ตะโล
รุณยักเข
สังราชากุ
ชัยยะชัยยะรักขสีสุระ
โตปะสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายะ
ภุชเตชา
โตสุติโตอิทะนามาหันทลา
ชัยยะชัยยะพรหมเมนท
สุติวันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมท
คนา ชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัย
มา
ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง
มันโตสุติวันโตวันนะวันโต
ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง
สันสิโนโมทมานา
ชัยยะชัยยะมเหสุโรอโรหรินเทวา
ทิสังทัต
ชัยยะชัยยะพรหมาสุรักโข
โยยะเวดูหะโก
ชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมา
เวโรปุ ทิสัง
ระวิ
จัตตารโร
อินโทจะเวนะเตโยจะ
สมันตาจตุโรทิสา
กุเวโรวิ
ทัต
วรุโน
นาอัง
ปิจะ
วเนกปิละ
อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโร
เวเตสังมา โนทาสาภูมัชฌะมุทาสถา
ทัตรัตโถโก อัฏฐารส
เสตุเว
มหาเทวา
โตจะวิภูโตสห
สิทธิตาปัสสอาทะโย
จันทโนกามะเสยโถจะ
อิสิโนสาวกาสัพพา
สุ ปะ
ชัยยะราโมภวันตุเต
โตปะ จะเทวะ
ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะ
สุโยจะมาตาลิจิตตะเสโนจะคันธโพนะตุราชาชโนชโค
ทัสสปาโลจะ ชัยยกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะ
อาคูปัญจเสโถเจวะกุมภโรสุริยะ
โหตุเตชัยมังคลัง
สาเอเต
ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเท ปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเท ปโมทิตาชัยยตถาอินทคณา มเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเท ปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโต ปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเท ปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเท ปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน
เต ภะวิโส กา
ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเท ปโมทิตาชัยยตถาสพรัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานัง นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปังลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติ
อาโปจะเทวาปัตตะโมจะเวรุวาเยตถาคมุง
สุนัขขตังสุมังคลังสุปา สุปภาตัง
วะรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะ
สุหุติตัง สุขโน
เมตาการุ
สุมุหุโตจะ
ณากายิกาอาคูเทวายสันสิโน
สุยิทังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมัง
ทัสเสเตทัสเทกายาสัพเพนานัยตวานิโนทิมันโตอิติมันโตวะมันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนัง
วาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง ปณิทีเตปทักขินา ปทักขินานิกัตวา
สวัตินัง
นะ ละพันตัตเถปทักขิเน
เวทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะ
เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหา
เวยมาจาทัสสูปนิตาเทวาโสภมาภูปุระติตาสุริยะมาปนิตาเทวาสุริยะมาภูปุระติตา
พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะ สหพับสัพเพหิ ญาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิง
นักขันตานิปุระ วาคูมัทธมุตตาหกา
ทาเน อธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุ
วสุนาวาสันโตเสยโถสัก
สุขิตาโหนตุสัพพปา
โกปาคะปุระโก
รักขันตุ
ทัสเสเตหเทกายาสัพเพนานัยตวานิโนอิทิมันโตอิติมันโต
สัพพสัตตานังรักขันตุชินะสานะสนังยา
วันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุ
กาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา
สมติวนัง ถาภูสหาเทวาชละมะสิสิขาวิวะ
ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา
กาจะโยธาจะ
โรคาจุปัทถวา
มาทะนิวาโส
เตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทา
วะรุณาสหธรรมาสห
กายาสุขังจิตตสัง
ตาจะอเนสกา
จิตตสุขังอรหันตุ
สุเรยะเทวาอาคูอาคูวะ
ยะถาระหัง
วาเทโน เทวะเตเตเทนานัยตวานิโน
บทที่เจ็ด บทสวดธัมมนิยามสุตตัง
มันโตชุติมันโตวะวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุภิ
เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา
กุนังสมติวนัง
สาวัตถิยังวิหรติเจ ตะเววะเน อนากัปปิ
สมานามหาสมานามาริกามานุสสวา
ปิณฑิกัสสะอาราเมตัตถโขภควา ภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ
ทิทาวสุกาอาคูอาคูมโนปทุติกา
ภะวันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุง
อัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน
ภควาเอเตถะ โวจะ
ปาลคาวตาโตกาเทวายสัสสิโน
อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวา
ทัสเสเตหะเทกายาสัพเพนานาตวานิโนทิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง
ตถาคตานังทิตาวะ สาธาตุธัมมัฏฐิตตา ธัมมนิ ยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติ
กาตาหะรุณาอาคูเวทะนะสห
ตัง ตถาคโต
โอทาตะไกหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักนา
อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา
ทามกาหาละ
อาจิกขติเทเสติปัญญเปติ
กามิสกาจะยะสัสสิโน ธนะยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติ
ปัฏฐเปติ วิวรติวิภัชชติ อุตตานี
ทัสเสเตหะเทกายาสัพเพนานาตวานิโนทิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง
กุโรติสัพเพสังขารา อนิจจาติ อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวา
เขมิยาตุสิตาเทวาตุกาจะยะสัสสิโน
ตถาคตานังทิตาวะส สาธาตุธัมมัฏฐิตตา
สัมพุทธกาลามะเสถา
ธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขา
เสถา โทตินานาจะอาสวา
ตัง
นิมานะ
ตถาคโตอภิสัมพุชฌติ
โนอาคูอัฏฐาคู
อภิสเมติ
ปะละนิตาทัสเสเตหะเทกายาสัพเพนานาตวานิโนทิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติวนัง
อภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติ เทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติ วิภัชชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทา
สัพเพเทวะ กายาสัพเพนานาตวานิโน
วา ภิกขเว
นามะ
ตถาคตานังอนุปาทาวา
เวนะอาคันตุเยจเนยาสะ
ตถาคตานัง ทิตาวะ
อาส ปวุฒะชาติ
สา ธาตุธัมมัฏฐิตตา
มัทถีลังโอคะ
ธัมมนิยามตา
นะมะ นาสวังทักขิโมคะตลังนาคังคันทวา
สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติอภิสเมติ
สิตาหิตัง ธัมมาปะละมันโตจะปุตตาหิ
อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา
ตังสห
อาจิกขติเทเสติ
สันนังกุมาโรติโสยโกภาคะสมิติวนัง
ปัญญเปติปัฏฐเปติ
สหสพามะโลกานังยถาพัมมะ
วิวรติ วิภัชชติอุตตานีกโรติ
ชติ
สัพเพธัมมาอนัตตาติ
โมชุติมันโตพิมากายุยะสันสิโน
อิ ทะมะโวจะภควา
ทัสเสเตอิสลาอาคูปันเตกะ
อัตมนา เตภิกขุภควโต ภา
ติโน
สีตังอภินันทุนติ
เตสัญชมัชชโตอาคาหาริกา เตจะสัพเพ
บทที่แปดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล
อภิกันเต เทเทวาสภาวะเก
อตีตังนานะวาคะเมยะ
มาระเสนาอภิกามุ
นะปะติกังคะเข
ปัญจกัณหสะมัตติยังเอถกาหะทะพัทธนาเคนะทันธมะโย
อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย
สมันตาปริวาเรทะมาเวมุจิตถะโกจินัง
และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง
อิติตันทะมหาเสโนกันทะเสนังอเปสยิ
อัปปัตตัญจะ อนาคตัง
ปานิ
สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา
นังสระมา จะสลังกันตวานะเพระวา
ปัจจุ ปันนัญจะโยธัมมัง
ทาปาวุชโตโลโกธนะยันโตจวิชุโต
ตัตถะตัตถะวิปัสสติ
สัทธาโสปัสสุธามติสาพุทโธปะสยัง
อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธามนูภ
วสังปัญจสัพพังอาคัจยายะวะวะ
รูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง
มานะจักขุมา ตัตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเต
ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้
มานะเสนาอภิกันตาเตวิชานั
อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้
เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธังสะสาสนังวีตะราคีหิปักกามุง
นะหิโนสังครันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิง
นาสังโลมันติชโยสัพเพวิชิตสังคามาพยาทีตายะสันสิโน เทพันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ
อโหรัตตมะ ตัน ทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านแม้กลางวันและกลางคืน ว่าเป็นผู้อยู่ เป็นผู้ ว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม
บทที่หกบทสวดจุลชัยปกรณ์
บทที่เก้า บทสวดธัมมสังเวค
นะโมเมพุทธเตชัยสาระธนะ
ปัจจเวกขณะ แปล สัพเพสังขาราอนิจจา
ชยธัม
สังขารคือร่างกายและรูปนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป
เตชะประสิทธิปสีเทวา
มีแล้วหายไป
นา นาลายะปะระเมสุลา
สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
สิทธิธัมมาจะสังฆาจะจะตุโลกาคัมภีรักขกา
มันเป็นทุกข์ทนยาก
สมุทาโหตุงคันธาจะสัพพังมา
เพราะเกิดขึ้นแล้ว เกิดแก่ เจ็บตายไป
ชัยยะประสิทธิภวันตุเต
สัพเพธัมมาอนัตตา
ชัยยะชัยยะทะละนีทะละ
สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขาร
ทะทิ นาทีนาทินาทีชัยยะชัยยะทะโคละโคละวิสัยนิลันไสเสนะเมรุราชะ
ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเป็น ของเราว่าตัวว่าตนของเรา
พลนรทีชัยยะชัยยะคัมภีระโสกีนาคีทะ
อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง
นาคีปีศาจะเนตจารี
ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตัพพัง
ชัยยะชัยยะทุนนิมุตาโลคี
อันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้
ชัยยะชัยยะสีขีสุทาตานะมุสชา
มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง
ชัยยะชัยยะวรุณโลกสาตา
ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ
ชัยยะชัยยะจำปาสินาห
ชีวิตังเมอนิยมตัง
ุ ละ
ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง
คันธะ ชัยยะชัยยะคุ
มรณังเมนิยตัง
ชะพลนะตูสุกะละเทโชสีห
ความตายของเราเป็นของเที่ยง
ยักขิกา
วตะที่ควรจะสังเวช
ชัยยะชัยยะวรุณมุขเสสาชิ
อะยังกาโม อจิรัง
ชิตะเสนานีปุณสุธี
ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ
นรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีกาเลสถาชิชัยยา
ฉุฑโฑ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน
ชัยยะชัยยะธรณีสาทีสถา ชัยยะชัยยะนาโยนาภะเกชัยยะชัยยะเวรุณยักเขชัยยะชัยยะนาคเสสุระพิชะ
กลิงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้หรือท่อนฟืน
เตชา
นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจา วตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ
ชัยยะชัยยะพาเมตุนะนาชัยยะชัยยะราชาธิราสาชิชัย
อุปาทว ยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
ชัยยะชัยยะปัทวีสุทธาชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง
อุปปัชชิตวานิรุชฌันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป
ชัยยะชัยยะมะเหสุโรหะโรหะริโน
เตสังวูปสโมสุโข
เทวาชัยยะชัยยะธรณีสระโสชัยยะชัยยะนาโควิรุณโควิรูปโคจันทิมารวิ
ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติ จะ
อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโร
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสสะเร
วะรุโนปิจะ
ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย
อังคิวาโยจะปาชุโหกุมารกัตถวัฏโก
ตะเถวะหัง มะริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเช่นกัน
ทาละจะมาหาเทวาสิ
นัตถิเมเอตถะสัง
ตาปะทะ อาทะโยสุสิโนสาวกาสัพพาชัยยะนังภวันตุเตชัยยะชัยยะ
สโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย
โตตัสสะปโมจะ
บทที่สิบบทสวดเมตตายังกิญจิ
ชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะ
ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ
ชัยโส ภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะ
ภะเตหิกตัง ปุญญังโน อนุโมทันตุ
เตชยมังคลัง
สุนันตุโภนโตเยเทวา
ชัยโยปิพุทธังสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโย
อัสมิงฐาเน ทิ อธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุ
อุโคสยัมภะ
สุ
โพธิมัตเถ
ขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ
ปโมทิตาชัยตถาภมะคณามเหสิโน
มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ
ชัยโยปิพุทธังสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโย
ทุกขาปมุญจันตุสัพเพญาติกา สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ
อุโคสยัมโพธิมัตเถปโมทิตาชัยตถาอินท
สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตา
คณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธังสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมัตเถปโมทิตาชัยตถา
สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริ ยุปัช ฌายะ
เทวคณามเหสิโน
สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพ
ชัยโยปิพุทธังสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมัตเถปโมทิตาชัยตถา
นักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามิ
สุปันนะคณามเหสิโน
สามตินัง สมิชชันตุโว
ชัยโยปิพุทธังสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโย
บทที่สิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวด
อุโคสยัมโพธิมัตเถปโมทิตาชัย
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
ถานาคคณามเหสิโน
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
ชัยโยปิพุทธังสะสิริมัตโตอายังมารัสสะจะปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมัตเถปโมทิตาชัยตถา
บทที่สิบสอง ปัตติทานคาถา
สัพพัมมะ
ยาเทวตาสันติวิหาระ
นามเหสิโน ชะยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโน
วาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา
เอวังตวังวิชโยโหหิชะยันสุชยมังคะเล
โสถิงกโรนเตทะวิหาระ
อะปาราชิตปะลังเกสีเสปะทะวิโภคะเล
มันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว
อภิเสเกสัมภะพุทธานังอังคะปันโตปะโมทะติ
สารามิกาทานปติ อุปาสกา
สุนัขขันตังสุมังคลังสุปะภาตังสุหุทิตังสุหะโตสุมุหุโตจะ
คามาจะเทสานิคมา จะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต
สุยิทังพมจาริสุ
ชะลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา
ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง
สังเสทชาตา
ปทักขินังมโนกัมมัง
อัตถโวป
ปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะ
ปาติกา นิยานิกังธัมมะวรัง
ละทะตันเถปทักขิเนเตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรูหาพุทธศาสเน
ปฏิจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังข ยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม
อะโลคาสุขิตาโหทะสหสัมเพญาติภิ
ธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสุมัค
สุนันตุโพโต
โค
เยเทวาอาสมิงฐาเนอธิ
โว วะ อัตถายะจะหิตายะจะ
ตา ทีฆายุกาสถาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง
อัมเห รักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยยามะ
ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรตุมโนรธา
ธัมเมอ ริยป เว ทิเต
ยุทธกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสามหา
ปัสสันนาโหนตุสัพเพปิ ปาณิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชชันโต
ปะลา โลคาจุปัทถวาเตสังวุวาเลตุจะสัพพทา
กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานัง
กายาสุขังจิตตะสุขังอะระหันติ
สมิทธังเนตุ เมทะนิง
ทาละหัง
มาตาปิตาจะอัตระชัง นิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปจังรักขันตุสัพพทา
บทที่เจ็ดบทสวดธรรมนิยามคาถา เอวังเม สุตัง เอกัง สมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ
บทที่สิบสามเทวตาอุยโยชนคาถาบทส่งเทวดา
เชตะวะเนอนากปิทิกันสะ
ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา
อาราเม
ภยปัตตาจะนิพพยา
ตัลละโขภะคะวาภิกขุอามันเตสิ
โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพพัง
ภิกขโวติ
สัพเพปิปานิโน
ภะ ทันติเตปิเตภิกขุภควโตปัจจโสโสภควาเอตทะโวจะ
เอตวาตาจะอัมเหหิ สัพพตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ
อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุ
สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา
ธรรมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขารานิจาติ
ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา
ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสัมเมติอภิสัมพุชตวาอภิสัมเมตวา
บทที่สิบสี่สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
อาจิคติเทเสติขะยะเตติปุถะเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติ
สัพพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
สัพเพสังขารานิจาติ
สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง
อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง
โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง
ทิตาวสาธาตุธรรม ทิตา ตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ
สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ
ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสัมเมติอภิสัมพุชตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติอัญญะเมติปุถะเปติวิวะรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพ
รักขันพันธามิสัพพโส สอง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สาม สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง
สังขาราทุกขาติ ปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง
อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สี่ สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยัง
ทิตาวสาธาตุธรรมทิตา
พระ
ธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัต
อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส
ตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสัมเมติอภิสัมพุชตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติขยะเปติปะทะเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติ
ห้า สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส หก สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ
สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิ
เตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส
อิทะมะโวจะภควาอันตมะนาทิเตภิกขุภวโตภาสิตัง
แปด สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส
อภินันทุติ
เก้า สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส
บทที่แปดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง อนาคะโมโย นัตถิกังเข อนาคะตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้
ด้วยอาลัยและไม่
ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล
พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง
แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ยะถะตีตังปะหีนันตังปัปปะตัญจะ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
อนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง
ขออานุสงส์แห่งผลบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง
ตันทะคันธะวิปัสสกะ อสังหิตังอสังขตังตังวิภา
ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม
วะเยตุงคะเยผู้ใดเห็นความอันเกิดขึ้นเฉพาะ
คำว่าไม่มีอดไม่มี
หน้าในที่นั้นๆ
คำว่าไม่มีอดอยาก
ย่อมแจ่มแจ้งไม่งอแงแค่แคลน
ยากจน ขออย่าให้ได้
เขาพึงพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้
มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุบุญครั้งนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งสิ้นที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และผู้ที่บูชาทุกประการเทอญ
ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น
สาธุ
ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน ว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม